เป็นบุญพระเวทบ้านโพนม่วง
กองตุ้มอยู่ไกลแท้ มากองตุ้มอยู่ไกลแท้ เอิ้นมา หมูช้าง มาลง
แห่พระเวท แห่พระเวท
มันปิดเสียงลงมา มันบ่ได้ยิน มันยอมบ่เป็นละบัด
ไป ไป ไป